แก๊งมอเตอร์ไซค์ <laughs> มอเตอร์ไซค์โคตรเยอะเลย สวัสดีครับ วันนี้ก็เราเปิดคลิปกัน ในเมืองเลยเนาะ รถเยอะมากเลย วันนี้เราก็จะไปเที่ยวกันที่ ราชบุรีนะครับ ครั้งแรกนะ ไม่เคยไปนะครับ one day trip ชาวสองล้อเยอะมาก เพราะว่าเวลา7 โมง กำลังไปทำงานกัน พอพ้นไฟเขียวมาก็เป็นยูเทิร์นเหรอ ยูเทิร์นแต่ว่ามัน ตอนไฟเขียวมันไม่น่าจะยูเทิร์นอะ เพชรบุรีตรงไป ราชบุรี เพชรบุรี ไม่รถเขาแรงจัง อันนี้สมุทรสาครนะครับ สมุทรสงคราม ราชบุรี นครปฐมชิดขวา เป็นการเลี้ยวมาครั้งแรกนะครับ ราชบุรีเนี่ย ไม่เคยมาเลย บรรยากาศดีดี เราจะเลี้ยวซ้าย อุ้ยทางดีจังเลยอ่ะ ทางดีมาก เขาเขียว ฮะ โหทางโคตรดี ทางโคตรดีเลยทาง ขอแซงหน่อยนะครับไม่อยากแซงซ้าย โอ้ ทางดีเกินนั่นสิ ขอดูหน่อยสิ ชึ้งโอ้โห เหลือระยะทางอีก2 กิโลนะครับ ขึ้นเขาด้วยนะ โอ้ยน้ำ ฮะ ไม่ได้ลื่นแต่ว่าไอ้ ตั้งรถไว้ก่อน โอ้มันก็ชันแท้ <laughs> นี่ไงเห็นป่าสนแล้วเห็นไหม เที่ยวราชบุรี ครั้งแรก มาจุดแคมปิ้งเลย มาเป็นอ่างเก็บน้ำไง นี่ไงภูผาป่าสน จอดรถตรงนี้ใช่ไหม นี่ไงถึงแล้วนี่แต่ร้านปิดเหรอ หรือเปล่าวะ <laughs> เธอ ร้านปิดเหรอ ถึงแล้วดิ ร้านปิดนะโอ้โหเซ็งเลย อ๋อร้านปิดนะครับวันนี้วันพุธเนาะ เดี๋ยวนะ ร้านนี้แหละ แต่มันมีอีกหลายร้านอยู่ขี่ไปเนี่ย เดี๋ยวเราไปหาดูก่อน ภูผาป่าสนปิดนะครับ เขาเขียนว่าห้ามเข้าด้วยนะ เขาปลูกสนทำไมอ่ะ ไงร้านนี้เปิดอยู่เนี่ย จอดนี่แหละล่มนี่แหละ ล่มเสาไฟ <laughs> น่าจะล่มได้อีกนานเด้อ เปิดไหมเนี่ย ใส่เกียร์ไว้กัน <coughs> แมทเธออยู่ไหน เงียบเหมือนกันนะเนี่ย จอดไปนี่แหละ <laughs> ข้าวเช้านะครับ ปิดซะละ เฮ้ยทำอะไรอะ <laughs> เอาที่เป็นตรงเสาได้ไหม <laughs> เธอไปขวางมันทำไมน่ะเธอเองไว้ข้างล่าง <laughs> เธออย่ากวนมันวะ มันจะหลับแล้วนี่ จะหลับแล้ว
เดี๋ยวทานข้าวกันก่อนนะครับ เดี๋ยว ไม่รู้จะไปไหนต่อ
กินข้าวอิ่มแล้ว 10:40 ภูผาป่าสน น่าจะปิดตั้งนานแล้วเนาะนั่นเนาะ กาแฟสด มีกาแฟสดด้วยเหรอ รอบแรกก็โดนอันนี้เลย มาเที่ยวครั้งแรกก็ร้านปิดเลยนะครับ เดี๋ยวว่าจะแวะไปหน้าเขื่อนก่อนสักหน่อย แล้วก็ไปบ้านห้วยน้ำใส แล้วมีรถยนต์ด้วยใช่ไหมล่ะ เขามาตกปลาป่ะ นี้หน้าเขื่อนนะครับ ก็มาถ่ายรูปกันนี้แหละเนาะ แล้วเราขี่มาดูเฉยๆ แต่เราคงไม่ไปถึงเขาหรอก ภูมิประเทศ สวยเหมือนกันนะนี่ ก็ทริป แบบเล่นโค้งก็น่ามาเหมือนกันนะครับน่าสนเหมือนกัน โค้งเยอะ ถนนดีด้วย อ๋อ อ่ะ โทรศัพท์ถ่ายดีกว่า <laughs> มีสัญญาณแล้วเหรอ ติ้งติ้งแล้วอ่ะ แชะ แชะ โอ้โห ดูทางดิครับ นี่คือทางหลักไปสวนผึ้งนะ วิ่งเข้าราชบุรี 4 เลนกันเลยทีเดียว วิวอลังการมากเลยนะครับ ก็อีกกิโล อีก8 กิโลแล้ว เราก็จะถึงบ้านห้วยน้ำใส ถนนดีดี วัดแต่เธอดูดิ มันถึงเลยนี่ เที่ยวตรงไหนกัน ฮะ เนี่ย บ้านห้วยน้ำใส สำนักสงฆ์ ไปให้สุด สุดเลยเหรอ ปูน สุดแล้วเหรอ เออ สงสัยต้องเดินเที่ยวนะ ไม่น่าจะเข้าลึกขนาดนี้นะ นี่เหรอ ฝนเพิ่งหยุดนะครับ นี่เหรอ ที่จอดข้างบนนี่เหรอ ที่จอด อยู่ข้างในนู่นนะ สงสัยจอดรถไปนี่วะ น่าจะมีเราคันเดียวนี่แหละ จอดตรงนี้เลยเนี่ย ถามว่า นี่เดินตรงนี้ เนี่ย ในแผนที่เนี่ย นี่ ฮะ ไหน นี่เหรอ เหรอ เดินในหมู่บ้านนี่เหรอ อ๋อ แต่ว่าน้ำมันไม่มีเนาะ ไม่เคยมานะ ขี่ไปก่อน ทำไมมันมีถนน 300 เมตร อุ้ย นี่ไง อะไรเนี่ย บ้านมอญห้วยน้ำใส ตรงนี้เหรอ เป็นรีสอร์ทเหรอ เข้ามาขี่ไปได้อีกป่ะ อ๋อ มันต้องมาเสาร์อาทิตย์เนาะ แล้วทำไมไม่มีถนนไปอีกวะ ให้เธอ ไปขี่เข้าไปดูเนาะ น่าจะเป็นแบบถนนคนเดินนะเนาะ ถ้าเป็นแบบธรรมดานะ เออ ถ้ามาปกติก็ไม่เท่าไหร่บอก ไม่มีอะไรบอก เราจะไปให้สุด ก็มีอะไร อ๋อ มันเดินดูเรื่องดูนี่ ตามหมู่บ้านมั้งเหมือนแม่กำปองเนาะ โอ้สวยด้วยนี่ นี่ เอารถมอเตอร์ไซค์มาถ่ายได้ไหม <laughs> เออเธอ เออมองหลังไปก็สวยอยู่ มันเป็นอย่างนี้เหรอ ไม่เคยมานะครับ รู้สึกว่าทางเล็กขึ้นเรื่อยๆเนี่ย อ๋อเป็นตลาดเดินไกลมากเลยนั่นเนี่ย สุด ฮะ ต้องมาวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ทางมันน่าจะสุดแล้วแหละ เงียบกิ๊บเลยวันนี้วันพุธนะครับ น่าจะมีตลาดวันนะนี่ วันเสาร์อาทิตย์นะครับ เงียบกริบเลย ไม่ได้เช็คนะขี่มา50 โล แต่ดีนะเป็นคันนี้ ถ้าเป็นลีดนี่ตายเลยแย่เลย ทำอะไรหรือ ทำอะไรหรือ
เอง เอง
หาน้ำกินแล้วก็กลับแล้วเนาะ
อืม
วะ อุทยานเขาหินงู หินเขางูใช่เหรอ เรามาถูกที่ไหม มันก็น่าจะถูกที่แล้วเนาะ ไม่รู้เห็นเขาเลี้ยว ที่มันเป็นสะพานอ่ะเธอตรงไหนวะ เห็นเขาเลี้ยวมาตรงนี้ไงอ๋อมันตลาดหลังตลาด จอดแล้วมันตลาดจะแล่นใช่ เออลิงเยอะเว้ย เขาเอาอะไรให้มันกินเนี่ยข้าวโพด ก็คือคนเลี้ยงลูกเลยเนาะมันอุ่มไหม ชแวบวาบมาถึง
หินเขางู
เขาหินงูไม่ใช่เหรอ
หินเขางู
หินเขางู จังหวัดราชบุรีนะครับมาถึงไอตัวจังหวัดแล้วนะ วาร์ปมาเลยเมื่อกี้วาร์ปมาเลย70 โล เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างวันนี้ยังไม่เที่ยวสักที่เลย
เออ ปิดหมด
ขี่รถเล่น
ขี่รถอ้อมประเทศราชบุรี
ขี่รถรอบ ดูดิ อากาศโคตรร้อนเลยนะครับ
หมวกไม่ได้เอามาไง
เออลืมหมวก ลืมหมวกลืมหมวก หินเขางู
เออ เห็นไหมเถียงเราอ่านป้ายมา
หินเขางู
บนบ้านขึ้นไปบนบ้านดีไปเจอไอ้ที่
สแกน
เรียกฉัน
เรียกเงี้ย
มานี่ที่ป้า
แกน
มีลูกผู้ชายคนเดียวใช่ไหมบอกใช่ มานี่ที่พูดอย่างกับฉันซ่อนลูกไว้ในบ้าน บอกมีธุระอะไรเนี่ยมาตัวเนี่ย มาไปโรงพักลูกฉันทำผิดอะไร
ซื้อน้ำกันนะเพื่อน
ฉันจะถามเงี้ยบอกลูกฉันทำผิดอะไร เนี่ยจะมาเรียกตัวไปโรงพัก แต่ลูกที่ชื่ออะไรนามสกุลอะไร
ชวนร่วมทำบุญให้เด็กกำพร้าตาบอดติดเอดส์ค่ะ มาจากมูลนิธิบ้านเด็กพระคุณเหลือพี่ไปชมวิวก่อนก็ได้ขอบคุณนะคะ
มีน้ำเปล่าวะน่าจะมี ร้อนนะครับหมวกไม่ได้เอามา